แฟนๆ Coreball Cafe ครับ เมื่อวานนี้นะแมวเกริ่นๆเอาไว้นะครับสำหรับเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้านะฮะ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก โดยบอกว่าลิเวอร์พูล นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลเป็น สาม ตัวเต็งแรกนะฮะที่ร้านพูลฮะมองว่ามีโอกาสจะเป็นแชมป์มากที่สุด และตัวเลขก็ใกล้เคียงกันมากด้วยฮะประมาณราวๆหนึ่งจ่ายสองพวกนี้เนี่ยฮะทีนี้มาดูรายละเอียดที่มากกว่านั้นนะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยแปดจ่ายสิบห้าเป็นเต็งหนึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้สี่จ่ายเก้า ก็คือสองนิดๆเนี่ยฮะเต็งสองและอาร์เซนอลสองจ่ายห้านะครับก็คือสองครึ่งนั่นเองใกล้เคียงกันมากนะฮะซึ่งในเรื่องของการซื้อขายตัวผู้เล่นนะฮะในช่วงซัมเมอร์เนี่ย จะมีผลต่อตัวเลขก่อนที่จะเปิดฤดูกาลอย่างแน่นอนนะใครซื้อตัวดีๆนะฮะอย่างอาร์เซนอลอยู่ดีถ้าเกิดไปได้โยเคเลสมาเงี้ย ก็อาจจะโดนหั่นสองจ่ายห้าเป็นสี่จ่ายเก้านะฮะตัวเลขจะมีการขยับตลอด โดยเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะที่อยู่เหนือกว่าเชลซีแมนยูและสเปอร์นะฮะอีกสามทีมในกลุ่มบิ๊กซิกฮะ เขามองว่าสู้นิวคาสเซิลไม่ได้นะฮะนิวคาสเซิลเนี่ยหนึ่งจ่ายสิบสองเท่านั้นนะฮะสำหรับแชมป์ลีกครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเชลซีครับเป็นเต็งห้านะครับหนึ่งจ่ายยี่สิบสอง วิลล่ากับแมนยูหนึ่งจ่ายสามสิบสามเลยนะฮะสเปอร์ของน้าแมวฮะสบายๆฮะหกสิบหก หนึ่ง ฟอเรสต์หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งไบรตันสองร้อยหนึ่งบอร์นมัธสามร้อยหนึ่ง ฟูแล่มเวสต์แฮมพาเลสเอเวอร์ตันห้าร้อยหนึ่งฮะหนึ่งจ่ายหนึ่งพันเนี่ยก็จะมีเบรนท์ฟอร์ดวูฟลีสเบอร์ลี่และซันเดอร์แลนด์ จ่ายแค่พันต่อโหร้านพูแม่งไม่ใจเลยเนี่ยเนี่ยนี่น้าแมวยกมาจากร้านฮิลนะฮะ วิลเลียมฮิลไม่ใจเลยหนึ่งจ่ายหนึ่งพันซันเดอร์แลนด์นั่นจะเป็นแชมป์ได้ไงวะเบอร์ลี่จะเป็นได้ไงไม่กล้าจ่าย ห้าพันหนึ่ง แล้วฮะเพราะว่าเคยเปิดมาแล้วก็ฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก แฟนเลสเตอร์แทงเรียกว่าไส้ไหลเลยฮะหนึ่งจ่าย ห้าพัน หลังจากนั้นไม่เคยมีร้านพูที่จะกล้าเปิดหนึ่งจ่าย ห้าพัน อีกเลย บางร้านเอาเต็มที่กับ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน นะฮะนั่นคือปรากฏการณ์ที่เลสเตอร์ทำให้ร้านพูนั้นหวาดผวาโอ้โหแต่ว่ามึงเปิดซันเดอร์แลนด์หนึ่งจ่าย หนึ่งพัน นี้ไม่ใจจริงๆนะฮะ ฤดูกาลหน้าน่าสนใจนะฮะมีดาร์บี้แมตช์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซันเดอร์แลนด์กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่นี้นี่เจอกันนี่ยังโหดนะฮะ มีสงครามดอกกุหลาบครับเพราะว่าลีดส์ยูไนเต็ดขึ้นมาครับเจอกับแมนยูเย่าเยือนนี่มันแบบสุดๆนะฮะอืมแล้วน้าแมวก็อยากจะรู้ว่าสเปอร์ของน้าแมวจะทำได้ดีแค่ไหน มันจะตกชั้นหรือเปล่าวะอ่ะแน่นอนฮะในเรื่องของการตกชั้นเนี่ยซันเดอร์แลนด์เบอร์ลี่และลีดส์สามทีมน้องใหม่นะฮะเป็นตัวเต็งทั้งหมด ก็สองปีติดต่อกันแล้วนะฮะไม่เคยเกิดขึ้นในลีกสูงสุดนะฮะที่น้องใหม่ขึ้นชั้นมาและตกชั้นกลับไปทั้งหมดนะฮะอย่างฤดูกาลนี้เซาท์แฮมป์ตันอิปสวิชเลสเตอร์น้องใหม่ตกหมดเลยครับฤดูกาลที่แล้วฮะลูตันเบอร์ลี่เชฟยูตกหมดเลย อ่าฤดูกาลนี้ซันเดอร์แลนด์เบอร์ลี่และลีดส์จะตกหมดเลยหรือเปล่าน้าแมวว่าต้องลุ้นกันยาวๆนะฮะโดยเฉพาะเบอร์ลี่นี่เกมรับแข็งแกร่งเหลือเกินนะฮะและลีดส์ยูไนเต็ดครับได้รับการชมอย่างมากมายนะฮะ แล้วทีมที่เป็นพรีเมียร์ลีกเดิมเนี่ยต้องระวังครับอย่างวูฟเนี่ยคือเต็งต่อมานะฮะอืมสามตัวเต็งแรกเนี่ยซันเดอร์แลนด์แทงสิบเอ็ดจ่ายสี่ว่าจะตกนะเบอร์ลี่แทงห้าจ่ายสองและลีดส์แทงสิบเอ็ดจ่ายแปดไม่ถึงหนึ่งต่อครับแต่วูฟอ่ะแทงหนึ่งจ่ายสามนิดๆนะฮะ แต่อย่าลืมว่าวูฟตกได้นะเพราะว่าพวกเขาปล่อยมาเตอุสกุนย่าไปให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ฟูลแลมเบรนท์ฟอร์ดนะพวกนี้ ห้าหนึ่ง พาเลซแชมป์เอฟเอคัพยังหนึ่งจ่ายห้าครึ่งเลยฮะเวสต์แฮมเอเวอร์ตันเนี่ยหนึ่งจ่ายเจ็ดนะบอร์นมัธหนึ่งจ่ายแปดไบรตันหนึ่งจ่ายสิบฟอเรสต์หนึ่งจ่ายสิบสองแมนยูก็หนึ่งจ่ายสิบหกสเปอร์ของแมวหนึ่งจ่ายสี่สิบอย่าลืมว่าสเปอร์นี่มันได้ที่สิบเจ็ดนะ ถ้าไม่มีเซาเลสเตอร์อิปสวิชนี่สเปอร์ตกชั้นไปแล้วนะฮะเออ แล้วในเรื่องของแชมเปี้ยนชิพเนี่ยทีมที่เป็นเต็งหนึ่งที่จะได้กลับขึ้นมาก็คืออิปสวิชนะฮะหนึ่งจ่ายสี่ครึ่งซาแธมป์ตันหนึ่งจ่ายห้าครึ่งเชฟยูหนึ่งจ่ายเก้าเบอร์มิงแฮมน่าจับตามองขึ้นมาจากลีกวันเนี่ยเป็นเต็งสี่แล้วหนึ่งจ่ายสิบก็มีคริสเดวิสเป็น ผู้จัดการทีมนะฮะกุนซือชาวเวลอายุสี่สิบปีซึ่งเบอร์มิงแฮมเนี่ยทำสถิติได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแต้มในลีกวันนะฮะมาแชมเปี้ยนชิพนี่อาจจะกระโดดมาแบบอิปสวิชนะฮะเป็นไปได้นะฮะขึ้นชั้นสองปีติดเลยเบอร์มิงแฮมจะทำได้หรือเปล่าอันนี้รอลุ้นกันนะฮะก็วันนี้เรื่องตัวเลขเยอะหน่อยนะฮะนำมาเก็บมาฝากนะครับส่วนฟุตบอลในวันนี้นะฮะก็เป็นบอลเล็กๆบอลสวีเดนพวกเนี้ยนะแมวมองว่าซันสวาฮะทีมเยือนและเฮลซิงบอกครับทีมเยือนอีกทีมหนึ่งจะทำได้ดีทั้งสองทีมครับผม